สวัสดีครับ พามาดูCatalog herpa กันนะสำหรับ Catalog ที่อยู่ในมือผมเนี่ยก็เป็นของเดือนมกรากับกุมภาพันธ์ก็เป็นของเดือนที่แล้วนะเพียงแต่ว่าผมเพิ่งได้มานะครับ ก็คือไปขอทาง seller เยอรมันเข้ามา ก็จะมาดูรถที่เป็นไฮไลท์แล้วกันเนาะผมก็คงจะไม่ได้พูดครบทุกรุ่นนะครับ จะพูดในส่วนเฉพาะที่ ผมพอจะอธิบายได้แล้วกันเนาะโดยเริ่มจากหน้าปกก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของจริงนะ เป็น MAN TGX GX เป็น MAN ตัวใหม่นะครับ ก็เป็นรถแต่งเลย ถือว่าทำได้สวยนะครับ ก็คือเป็นรถของจริงนะที่herpa เขาเอาแบบมาผลิตโมเดล เรามาดูใน Catalog กัน หน้าแรกๆเนี่ยก็จะเป็นรถเล็กนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ก็ลองดูกันแล้วกันครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนนะ ก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเล็กเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนี้แล้วกัน ต่อมาครับ หน้านี้ก็จะมีในส่วนของรถบรรทุกเพิ่มเข้ามานะ ก็จะเป็น รถฮุกลิฟต์นะครับ อันนี้จะเป็นรถดับเพลิงนะ ด้านหลังน่าจะขนตู้เครื่องมือนะครับ แต่ตัวหัวเก๋งเนี่ยก็จะเป็นหัวตัวเก่าอยู่นะ จะเป็น MAN TGX Euro 6 นะครับ ก็คือหัวเนี่ยจะเป็นหัวตัวเก่าอยู่ แต่ก็สวยดีนะครับ ก็คือเอามาทำลวดลายใหม่แล้วก็ใส่ล้อแต่งให้ด้วยนะ ต่อมาครับ มาดู ในส่วนของหน้านี้ก็จะเป็นรถหัวลาก รถหัวลากที่ออกมาใหม่ที่น่าสนใจนะ ให้เราดูมุมล่างซ้ายมือ อันนี้เป็นหัวลากสแกนเนีย4เพลานะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดูแล้วเนี่ย ก็คือตัวหัวเก๋งกับตัว tower เนี่ยเขาจะออกแบบใหม่หมด ก็คือเป็นหัวเก๋งตัวเตี้ย ปกติใครที่มีหัวลากสแกนเนีย4เพลาอยู่แล้วเนี่ย หรือว่าพวก 12 ล้อนะ หัวเก๋งเขาจะสูงกว่านี้นะครับ อันนี้คือเป็นหัวเก๋งตัวใหม่ ก็น่าสนใจนะ ตอนนี้ก็ออกสีแดงมา แต่ในอนาคตผมคิดว่าน่าจะมีสีอื่นตามมานะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ต่อมานะ คันที่น่าสนใจก็เป็นคันนี้ครับ เป็นลายธงชาติสวีเดนเลยนะ เป็น Volvo FH16 นะครับ อันนี้เป็นหัวลาก6ล้อ ก็ใส่ชุดแต่งมาเต็มที่เลยนะครับ ใส่กันชน ใส่ไฟ ตัดหมอกมานะครับ ล้อก็เป็นล้อแต่งนะ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 23 ยูโรนะ ยังไม่รวมค่าส่งและค่าภาษีก็ถือว่าทำได้สวยครับสำหรับหัวลากรุ่นนี้นะ คือแต่งมาหมดแล้ว อ่ะ ต่อมาครับ เรามาดูอีกหน้าหนึ่งกัน หน้านี้ก็จะเป็นโมเดลรุ่นที่เขาเอามาปรับปรุงใหม่ ก็จะเป็นรุ่นเก่านะ พวกนี้ก็จะเป็น MAN TGS นะครับ จะคล้ายๆกับรถที่ผมเคยมีนะ พวกกระบะเนี่ย ก็คือจะใส่กับเป็นกระบะรุ่นใหม่แทน นะ ด้านล่างก็จะเป็น น่าจะเป็นรถกัดถนนนะครับ ก็คือทำเป็นลายบริษัทเพิ่มเติม พวกนี้ก็จะเป็นโมเดลตัวเก่าหมดนะ ต่อมานะครับ ก็ตรงกลางเลยเนี่ย ก็จะเป็น รถของเบนซ์นะครับ เบนซ์ Arocs นะ จะเป็นรถ dump 4x4 ติดเครนนะครับ ก็ถือว่าทำได้สวยนะ คือรุ่นเนี่ยที่เป็นสีเทาเนี่ย herpa เขาเพิ่งทำซีรีส์นี้ออกมา ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณท้ายปีที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นซีรีส์ประหยัดนะครับ ก็คือเมื่อก่อน herpa จะมีแต่สีส้มนะ ตอนนี้ก็ทำสีเทาขึ้นมา ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้นะ เดี๋ยวมาดูอีกหน้าหนึ่งกัน หน้านี้ก็จะเป็นรถพ่วงตู้นะครับ ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ รายละเอียด ปกติผมก็ไม่ค่อยได้เก็บสายนี้เท่าไหร่นะครับก็สวยงามดีนะสำหรับรถพ่วงตู้ ต่อมาก็เป็นหน้านี้นะครับก็คือจะเป็นรถหางพ่วงชานต่ำและ ก็ เป็นรถรุ่นใหม่นะครับแต่ตัวหางพ่วงเนี่ยจะเป็นหางอันเดิมอยู่นะถ้าเกิดสังเกตเราสังเกตตัววอลโว่เนี่ยครับหัวเนี่ย ก็เป็นหัวตัวใหม่แล้วนะครับเป็น FH 16นะแต่ว่าหางเนี่ยเป็นหางอันเดิมอยู่ ในส่วนของด้านราคานะครับถ้าสังเกตดีๆนะอันนี้ก็ตีไปกลมๆก็60ยูโรราคาก็ ถือว่าปรับขึ้นมาพอสมควรนะสำหรับโมเดล herpa นะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีมาเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตราคาก็ปรับขึ้นหมดนะสำหรับโมเดล herpa นะครับ คันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัว MAN ตัวใหม่เป็น MAN TGX GX แล้วอันนี้เป็นรถ12ล้อนะครับลากด้วยหางชันต่ำอันนี้ก็น่าสนใจนะ ราคาก็ใกล้เคียงกันครับ60ยูโรนะ ก็ถือว่าราคาก็ถ้าเกิดแปลเป็นเงินไทยก็ตอนนี้ค่าเงินเราอยู่ที่ยูโรนึงเท่ากับ37บาทนะครับก็ลองไปคำนวณกันดู เดี๋ยวผมให้ดูหน้าต่อไป อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกอะไหล่นะครับ ที่น่าสนใจนะ ก็จะเป็นกระบะดัมอันนี้นะครับก็คือจะเป็นกระบะดัมเนี่ย เป็นกระบะดัมตัวใหม่เลยกระบะดัมแบบเปิดข้างนะครับตัวอย่างที่ผมมีนะลองดูในรูปนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถ dealer ของ MAN นะที่ผมมีก็คือเป็นกระบะรุ่นเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเขาทำมาเป็นกล่องอะไหล่ขายนะครับซึ่งผมก็เคยได้สั่งเข้ามาแล้วนะแล้วก็ขายหมดไปแล้ว นะต่อมาก็จะเป็นพวกหัวเก๋งนะครับหัวเก๋งที่น่าสนใจก็จะมีอันนี้ ก็จะเป็นหัวเก๋งของ Iveco นะก็คือจะเป็นแบบไม่มีตัวสปอยเลอร์ก็ถือว่าน่าสนใจ ต่อมาครับเป็นเครนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครนรุ่นเก่าเพียงแต่ว่า herpa เนี่ยเปลี่ยนด้านท้ายจากเป็นตะขอมเนี่ยเป็นคล้ายๆตัวบุ้งกี่นะก็คือเอาไว้ติดพวกรถดัมอะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ สำหรับพวกอะไหล่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกหางพ่วงกับแชสซีนะผมก็ไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันเนาะ ต่อมาครับมาในด้านของ military นะดูแล้วก็เป็นรถรุ่นเก่านะครับเป็นเบนซ์สปรินเตอร์นะ แล้วก็เพียงแต่ว่าเขาปรับลายเฉยๆนะครับแล้วก็คันล่างนี่ก็จะเป็นเบนซ์แอ็กซอนะครับก็เป็นรถ dump แบบ 4x4 นะตัวหัวนี่ก็เป็นรุ่นเก่าเลยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ในส่วนของด้านสเกล1:87น่าจะจบแค่นี้นะอันนี้ก็ จะเป็น1:50แล้วนะครับราคาก็แรงขึ้นพอสมควรนะอย่างหัวลากก็12ล้อของ herpa ก็120ยูโรนะครับ ในส่วนของรถคันนี้เนี่ยก็170ยูโรราคาก็ถือว่าโอใช้ได้เลยนะค่อนข้างจะแรงเลยนะครับสำหรับ1:50นะซึ่งผมไม่ได้เล่นนะครับก็ขอข้ามไปแล้วกันเนาะ โอเคครับสำหรับ Catalog เล่มนี้นะผมก็พูดคร่าวๆแล้วกันนะครับก็ถือว่ามาสรุป ให้ทุกคนได้ฟังกันนะว่ามีอะไรที่มาออกมาใหม่จริงๆบ้าง โดยส่วนมากแล้วเนี่ยรถ herpa นะครับก็เหมือนกับยี่ห้ออื่นทั่วไปแหละ ก็คือเขาก็จะเอารุ่นเดิมๆมาปรับปรุงใหม่นะครับ จะออกรุ่นใหม่จริงๆที่เป็น product ใหม่ หลังๆผมมองว่ามันก็มีค่อนข้างน้อยนะ ก็ลองไปพิจารณากันดูครับสำหรับรถโมเดล herpa ที่ออกมาช่วงต้นปีนี้ สวัสดีครับ